โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance นะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกมนี้นะ หลังจากที่เล่นมา 7 วันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยก็คือเกมแนวเนี้ย Action RPG เนี่ยนะครับ เป็นการต่อสู้เนาะ จัดทีมต่อสู้นะครับ มีการแบบสุ่มกาชา มีการอัพเลเวลอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าผมเล่นบ่อยไหมนะครับ ถ้าตอนเด็กๆนะครับ ผมจะเล่นเกมแนวแอคชั่นนะครับ ก็คือเกมแนวนี้แหละนะครับ ที่มันให้เราบังคับตัวละครมาต่อสู้ แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่มีระบบที่เป็นการสุ่มกาชาเนาะ มันจะเป็นเกม Bleach ที่เราจะเล่นใน Play 2 นะครับ หรือว่าเล่นในพวกคอนโซลต่างๆเนาะ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยผมอะเล่นใช่ไหม แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะปลดล็อกเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เวลาปลดล็อกเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะให้เราได้ทำการเนี่ยได้รับตัวละครมาเอามาเล่นเนาะ ตอนนั้นน่ะผมชอบมากนะครับ บอกเลยว่าผมเล่นแบบเล่นบ่อยมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะ เล่นก็เน้นแบบเน้นบวกอย่างเดียวอะ ไม่ได้แบบมีการแบบ parry ไม่ได้มีการปัดป้อง ไม่ได้มีการหลบหลีกอะไรนะครับเนาะ อาจจะมีการแบบเฮ้ยหลบ skill เล็กน้อยนะครับ เนาะ ตามประสาแบบตอนเด็กๆอะ พอโตขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้แล้ว เพราะว่าผมไปชอบเกมแนวแบบว่าวางแผนกลยุทธ์นะ พวก Command and Conquer อะ นะครับ พวกไอ้นั่นน่ะ Yuri อะ นะครับ Red Alert อะ พวกเนี้ย ผมก็เล่นเกมแนวนั้นเนาะ แล้วก็เล่นเกมแบบพวกแนว MMORPG นะครับ ตอนนั้นแบบบ้าฟาร์มมาก <chuckles> ฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนะครับ แล้วก็มันก็ถึงแบบจุดอิ่มตัวของผมที่ผมจะเล่นเกมแนวพวกนี้แล้วเนาะ ส่วนมากผมก็จะเล่นเกม Idle นะครับ เกม Turn Based นะครับ ที่มันแบบ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับ แค่เราแบบจัดทีม มันก็พอที่จะผ่านด่านอะไรพวกเนี้ยได้แล้วนะครับ เห็นเปล่า ก็เลยแบบ เฮ้ย เกม Bleach นะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบ โอ้โฮ ผมก็เล่นตั้งแต่เด็ก แล้วผมก็ชอบอนิเมะเรื่องนี้มาก พอมันมีแบบเนี้ยมาเนี่ย ผมก็เลยมาเล่นนะครับ ทีเนี้ยถามว่ามันสนุกไหมจากเกมที่ผมแบบเคยเล่นมานะ ก็มีพวก Solo Leveling ใช่ไหม ไอ้พวกนั้นน่ะที่มันเป็นเกมแนวแอกชันน่ะ เกมนี้ผมว่าแอกชันเนี่ยดู smooth นะครับ ลื่นไหล ภาพสวย สนุกกว่าเกมพวกนั้นมากเลยครับ ถึงแม้ว่า เฮ้ย เกมนี้มันจะเป็นเกมที่แบบเปิดใหม่นะ แล้วก็มีระบบกาชาเหมือนกัน แต่ว่าอารมณ์การเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยนะ แต่ว่าผมอะไม่แน่ใจเรื่องแบบการที่เขาแจกคงแจกของนะครับ พวกเพชรเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันหาค่อนข้างยากเกินไปนะ อาจจะเป็นภาพจำจากการที่เราเล่นเกมจีนแล้วมันแบบแจกเยอะๆตั้งแต่ช่วงต้นเกมหรือเปล่า นะครับ มันก็เลยทำให้ผมแบบ เฮ้ย ทำไมเพชรมันน้อยจังเลย อะไรมันแบบไม่ค่อยมีพอใช้เลย จะซื้อพลังงานก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าซื้อพลังงานไปเนี่ย พอเราซื้อไปปุ๊บเนี่ย เราจะไม่มีในการที่เราจะไปสุ่มกาชานะครับ แต่ว่าใบสุ่มเนี่ยถามว่ามันแจกไหมมันก็มีแจกบ้างนะครับตามที่เราเล่นตามบทต่างๆเนาะ ซึ่งเราต้องเล่นไปเรื่อยๆถึงเราจะได้ใบสุ่มมานะครับแล้วกาชาเกลือไหม ถ้าเป็น ID เก่าอะผมอะเกลือมากครับแต่ว่า ID เนี้ย คือผมสุ่มไปไม่เท่าไหร่เองอะได้ SSR นะครับมา4ตัว <chuckles> มันคือคนละฟีลกันเลยแบบเฮ้ยบางคนดวงดีบางคนดวงเกลือนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอะ โอเคนะครับถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้แจกอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ถ้าเรตมันเป็นประมาณเนี้ยผมว่ามันโอเคนะมันก็แบบเล่นได้นะแต่ว่า เท่าที่ผมไปอ่านดูแบบพวกคนจีนเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็แจกน้อยเหมือนกันนะขนาดจีนแบบ แจกนู่นแจกนี่นั่นเยอะมากๆนะครับตอนนี้ก็คือแบบ ต้องรอดูกิจกรรมนะครับ เห็นว่าตอนโทชิโร่มาเนี่ยจะมีกิจกรรมที่เราสามารถได้รับใบสุ่มด้วยเนาะก็ถือว่า ดีเหมือนกันนะให้เราได้สุ่มตู้ละ10ใบ10ใบก็มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าการันตีเนี่ยมันจะสะสมไปเก็บไว้เป็นตู้หน้าได้เนาะนะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าเกมนี้ทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะสมกับการที่รอคอยมาเลยนะสำหรับเกมนี้เนาะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยในช่วงแรกมันอาจจะแบบ <coughs> Meta มันอาจจะน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ยก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเนาะอย่างตัว support ที่มันดีๆเลยก็เป็นอุราฮาร่าเนาะอาจจะมียาจิรุเอามาเล่นได้นิดนึงนะครับถ้าใครเล่นกับทีมที่แบบว่าเป็นทีมสายฟาดฟันก็จะดีกว่านี้นะครับสำหรับยาจิรุอะแต่ว่าถ้าใครเอาไปเล่นกับทีมอื่นก็เล่นได้เหมือนกันนะครับไม่ได้แย่นะ แล้วก็มีในส่วนของตัวอิจิโกะนะครับ ร่างบังไคใช่ไหม ตัวนั้นจะเป็นตัวที่แบบเล่นแบบโอ้โหสนุกมากนะครับแล้วก็มีในส่วนของชิโฮอินแต่ว่า ผมว่า combo มันยังไม่ค่อยเข้ากับในส่วนของตัวโคมามุระเพราะว่าโคมามุระเนี่ย มันเป็นตัวที่เราจะต้องเก็บ stack ใช่ไหมเก็บปุ๊บกด Q กด Q ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ค่อย ulti ใช่ไหมล่ะแต่ว่าชิโฮอินเนี่ยมันจะเป็น combo ที่เขาเนี่ยต่อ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 ยไปเรื่อยๆนะตัวเขาจะเป็นตัว damage หลักอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ตัดสินใจยากว่าเราจะเอาตัว โคมามุระเนี่ยเป็น damage หลักดีหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเป็นในส่วนของตัวชิโฮอินที่เป็น damage หลักแต่ว่า core มันยังไม่ดีเท่าไหร่ผมว่าเนาะ อาจจะต้องรอตัว อื่นมา sup นะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวซุยฟงเนาะซุยฟงอาจจะมีแบบ เป็นตัวที่เอามาเสริมชิโฮอินได้นะผมก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยถามว่าตู้มันนานไหม ส่วนตัวผมอะ ก็มองว่ามันก็พอดีๆนะไม่นานเกินไปไม่ช้าเกินไปเนาะเพราะว่าอย่างเกมอื่นๆอะพวกเกนชินพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็ประมาณนี้เนาะ14วัน แล้วเขาก็ดีนะเกมนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือแบบว่าเราแบบไม่จำเป็นต้องไปดูแบบ spoil อะไรเลยก็ได้ครับเพราะว่าเขามีใน ในตารางอะเนาะในตารางที่เป็นตัวกิจกรรมอะของเกมเนี้ยอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรเข้ามานะ ผมมองว่าก็ดีนะแต่ว่าปัญหาในช่วงแรกก็คือก็มีพวกบั๊กต่างๆบั๊กเสียงบั๊กอะไรพวกนี้เนาะ นะครับผมก็เลยไม่ได้เปิดเสียงเกมนะเนี่ยมันจะมีตรงตารางตรงนี้อยู่แล้วนะครับว่า มันจะมีอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ ตรงพวกนี้เนาะว่าเฮ้ยเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดตามเวลาของมันนะครับแล้วก็การที่เรามาเล่นใหม่เนี่ยมาเล่นใหม่มันก็จะ นับวันตามของเซิร์ฟแรกนะเห็นเปล่าอย่างเช่นถ้าผมมาเล่นวันเนี้ยนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเห็นเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรอเล่นตอนที่เราแบบเฮ้ยฮิจิกยะโทชิโร่มาไปรอรีตอนนั้นได้ไหมได้นะครับหรือว่าใครจะทำ ID ดองรอแบบผมก็ได้เช่นเดียวกันนะนี่ผมได้มาแล้วเนี่ย ตัวของอิคาคุมาอีกตัวหนึ่งปึ๊บเห็นเปล่าแต่ตอนนี้คือมันยังไม่หลากหลายเท่าไรนะผมมองว่าเพราะว่า ตัวที่มันเป็นตัวสนามเนี่ยถ้าเป็น SSR เนี่ยมันมีแค่สายนี้เนาะ สายโคมามุระนะครับแล้วก็เป็นสายฮานาเมะแล้วก็เป็นเบคุยะนะครับมีแค่3ตัวสายต่อยทะลวงแล้วก็ฟาดฟันนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวชิโออินเนี่ยมันเป็นสายต่อยก็จริงนะแต่ว่า combo มัน รู้สึกมันแบบมันจะต้องใช้ตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวต่อยหลักไงนะครับโคมามุระมันจะเป็นแบบ เน้นแบบ เก็บ stack ใช่ไหมกด Q กด Q ไปเรื่อยๆเก็บลูกไฟแล้วก็ ulti นะครับมันก็เล่นได้นะครับมันก็เล่นได้แต่ว่ามันผมมองว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไรนะ ถ้าเป็นแบบชิโออินอาจจะเป็นแบบ เน้นแบบให้ชิโออินเตะๆๆต่อยๆๆไปแล้วก็มี skill มาเสริม มันน่าจะเป็นแบบโทเซนอะเข้าใจไหมแบบอิชิดะยิงๆๆๆๆไปอิชิดะเป็น damage แล้วก็ให้โทเซนแล้วให้โทเซนรำแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่ของโคโมระเนี่ยตัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวที่จะต้องรำนานสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า บังไคเขาเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบแรงมากนะ มันจะฟันแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันไม่รับ damage ด้วยนะ แล้วก็แบบเนี่ยกดตีๆใช่ไหมมาถึงอะกด skill skill ulti ใช่ไหมแล้วก็กด skill ต่อสู้ปึ้ง แล้วกดตีธรรมดาปึ๊บๆๆๆๆแล้วก็กด skill ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กด ulti ลงมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวที่เน้นยืนนานอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว โทเซนนะครับโทเซนไปไหนแล้วทีนี้ อ้าวมึนหัวเลยเฮ้ย อิคาคุหาย เมื่อกี้ยังอยู่เลย อ้าว อ๋อผิดที่เปล่า ในส่วนของตัวโทเซนนะโทเซนเนี่ย มันเล่นกับในส่วนของตัวอิคาคุก็ได้ ถ้าเป็นอิคาคุเนี่ยมันจะแรงกว่าในส่วนของตัวอิชิดะเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่มีก็สามารถใช้อิชิดะแทนได้เห็นเปล่ามันก็เล่นได้แต่ว่าตอนนี้คือสายวิญญาณน่ะมีแค่โทชิโร่นะครับถ้าแบบเพื่อนๆแบบไม่มีสายวิญญาณตัวไหนจะเล่นก็ต้องสุ่มโทชิโร่นะแล้วก็ไอเซนเนาะมันก็จะมีไอเซนด้วยแต่ว่า ต้องรอดูนะว่าไอเซนจะมี skill สนามหรือเปล่าเพราะว่าต้องรอดูอะไม่แน่ใจเลยครับสำหรับในส่วนของตัว เรื่อง skill เนาะใบกาชาเพื่อนๆก็เก็บไว้ได้นะดองได้นะมันใช้ใบเดียวกันนะ นะครับไอ้พวกนี้เพื่อนๆก็สามารถสุ่มไปได้เลยนะผมก็สุ่มไปเลยนะอันนี้การันตีผมยังไม่สุ่มผมจะสุ่มเป็นตู้นี้ก่อน ตู้นี้ผมอยากจะให้มันได้ตัวหลากหลายก่อนแล้วค่อยเลือกเอาว่าอนาคตเนี่ยเราจะต้องเก็บตัวซ้ำหรือเปล่าถ้าเก็บตัวซ้ำเนี่ย ผมก็จะเลือกตัวซ้ำแต่ว่าตอนเนี้ย คือเราไม่จำเป็นต้องเก็บตัวซ้ำครับเพราะว่าเอาตัวให้มันหลากหลายก่อนเพื่อที่จะเอาไปไต่หอเนาะ การที่เราจะซื้อพลังงานทุกๆวันเนี่ยผมว่ามันก็เปลืองนะผมว่าอย่างที่บอกไปเนาะเพชรมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับเนี่ยถ้าเราเหมาทุกๆวันนะ ไม่เหลือครับเพชรเราหมดแน่นอนครับอย่างน้อยซื้อสักวันละครั้ง2ครั้งก็เพียงพอแล้วนะในการที่เราเล่นเนาะไม่ต้องรีบร้อนนะหลักๆก็คือเสพบรรยากาศเสพในส่วนของตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับ tier list อะไรพวกเนี้ยนะครับเพื่อนๆก็ดูเป็นแค่แนวทางส่วนตัวผมก็ไม่ได้แบบ อิงตามอะไรมากมายเนาะแต่ขอแค่มีอุราฮาน่านี่ผมก็ชื่นใจแล้ว <laughs> ขอแค่มีตัวนี้ผมก็ชื่นใจแล้วเพราะว่า ผมมองว่ามันเป็นตัวที่ buff ตัวไหนก็ได้อะ buff ให้อูรุรุก็ได้เอามันยิงเอา buff ให้กับในส่วนของตัวอิชิดะก็ได้นะอิชิดะนี่เป็นตัวแบบพื้นฐานเลยถ้าใครแบบไม่มีตัว core ที่มันแบบเล่นคู่กับทีมมันก็เอาเนี่ยแหละอิชิดะเป็นตัว skill สนามรบได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ปั้นไว้เลยครับไม่เสียหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นตัวที่เราอวยตัวที่เราชอบผมมองว่าก็ดีนะ โดยรวมเนี่ยผมมองว่าเกมเนี้ยถ้าเปิดยาวๆได้ก็ดีนะเพราะว่าที่เราเห็นเขา spoil มาเนี่ยนะเป็นแบบข้อมูลที่หลุดมาเนี่ยโอ้โฮตัวละครแบบ เท่ๆแบบเก่งๆน่าจะบานนะแต่ว่าต้องรอดูนะว่ามันจะเป็นร่างแบบเดียวกับที่เราเห็นหรือเปล่าเพราะว่าบางทีน่ะเขา แบบว่ามันเป็นแบบ leak เนาะแบบ ข้อมูลที่แบบว่าเอามาจากไหนก็ไม่รู้อะมันเป็นข้อมูลที่หลุดมาแต่ว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรอดูอีกทีนะก็เชื่อได้มากที่สุดก็คือเชื่อตรงนี้แหละครับปฏิทินนะครับเราดูตามปฏิทินอันนี้คือแบบการันตีสุดเลยนะไม่ต้องไปรีบร้อนว่าเฮ้ยโอ้โฮต้องไป เก็บตัวนู้นตัวนี้นะครับเอาดูแค่ปฏิทินนะครับเวลามีโทชิโร่มาปุ๊บเดี๋ยวมันอาจจะมีตัว spoil ตัวใหม่มาก็นั่นแหละก็ดูแค่ตรงนี้พอว่าเราจะเก็บตัวตู้หน้าหรือเปล่าส่วนตัวอื่นๆที่มันยังไม่เข้ามาเนี่ยถ้าเพื่อนๆแบบ รอได้ก็รอนะครับถ้ารอตัวที่เพื่อนๆชอบได้แต่ว่าถ้าไม่แบบเฮ้ยเอาเล่นให้มันสนุกเนี่ยก็เก็บไปเลยครับ แล้วก็ค่อยหาเพชรกันใหม่ <laughs> ค่อยหาใหม่เพชรค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวมันก็แจกมานะครับขอให้มันแจกเยอะๆแล้วกันเนาะหลังจากเนี้ยนะครับแต่โดยรวมก็โอเคนะครับไม่ได้แย่อะไรมากมายถึงแม้ว่า บรรยากาศมันอาจจะแบบเฮ้ยหาเพชรได้น้อยไม่เหมือนกับเกมแบบอุ๊ยเกมจีนที่มันแบบโอ้โฮมีเพชรแจกเยอะแยะมากมายตั้งแต่เริ่มต้นนะอันนี้ก็ค่อยๆเล่นกันไปแล้วกันเนาะโอเคนะครับคอนเทนต์ต่างๆมีมากมายเลยนะทุกคนมันอยู่ที่ว่าเราจะรีบเล่นหรือว่ารีบ up level หรือเปล่าถ้าเรา up level ไปเนี่ยยิ่งเราเวลสูงเนี่ยคอนเทนต์มันก็จะเปิดๆๆไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา ซื้อพลังงานเนี่ยมันก็คือการที่เราซื้อความสนุกแต่ว่าถ้าเราแบบว่าเฮ้ย ความสนุกของเราคือการสุ่มกาชาเราก็ค่อยๆเล่นไปก็ได้ครับเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับเนาะอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผมแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ